สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกลับมาพบกันอีกครั้งกับซีรีส์จีนสื่อรักผ่านเสียง EP ที่ 19 เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องเราเอาไว้ด้วยนะคะนางเอกดื่มชาก็บอกว่าหลายวันมานี้ทั้งชาเหล้าขนมดอกหอมหมื่นลี้ฉันกินจนตัวฉันหอมไปหมดแล้วพระเอกมองเธอตาหวานง่วงหรือเปล่าง่วงก็นอนนะผมเฝ้าให้นางเอกขยับไปกระซิบข้างหูนอนที่นี่กันทั้งคืนเลยเหรอพระเอกมองนาฬิกาไม่ถึงทั้งคืนหรอกไม่ถึง2 ชั่วโมงก็ฟ้าสว่างแล้วพระเอกดื่มชาต่อจากนางเอกนางเอกก็เกรงใจจะเอาถ้วยใหม่ให้แต่พระเอกบอกผมไม่ได้รังเกียจคุณสักหน่อยนางเอกดึงเขามากระซิบข้างหูฉันบอกความลับอะไรให้เอาไหมคำพูดในกระทู้แฟนคลับของคุณมนุษย์ไม่ใช่ท่อนไม้และหินล้วนมีความรู้สึกเป็นการดีกว่าที่จะไม่พบคนที่ชอบประโยคนี้ฉันตั้งเป็นสถานะมา2 ปีตั้งแต่ที่ฉันชอบเสียงของคุณต่อมาคุณก็ดังขึ้นเรื่อยๆฉันคิดว่ามันไม่ค่อยดีก็เลยเปลี่ยนพระเอกตอบกลับตอนนี้คุณเปลี่ยนกลับไปใช้ได้แล้วนะนางเอกยังเป็นกังวลกอดแขนซบไหล่เขาถ้าเกิดใช้แล้วไม่ดีอีกล่ะมันก็ยิ่งเขินไปใหญ่นะพระเอกน้อยใจคุณนี่พร้อมจะไม่ดีได้ทุกเมื่อเลยนะทำไมล่ะผมไม่ดีตรงไหนหรอนางเอกมองตาเขาเพราะว่าดีมากเหลือเกินเลยวิตกกังวลไงพระเอกก้มลงจะจูบเธอแต่นางเอกเขินหันกลับไปมองคนเรือพอเห็นว่าคนเรือหลับแล้วเธอก็หันหน้ามาหาพระเอกหลับตาพร้อมจะรับจูบจากเขาพระเอกขยับเข้ามาใกล้จนหัวใจนางเอกเต้นแรงเขาเก็บผมทัดหูให้เธอคุณง่วงไม่ใช่หรอนอนสักพักนะนางเอกพยักหน้ามองเขาห้ามลืมเที่ยวบินเช้านะแล้วก็นอนหลับไปพระเอกแอบมองนางเอกจนพระอาทิตย์กำลังค่อยๆขึ้นพระเอกก็ปลุกนางเอกอรุณสวัสดิ์นางเอกมองพระอาทิตย์ขึ้นก็ชมว่าสวยจังเขาลินชาที่ตั้งใจเตรียมเอามาให้อย่างดีคนเรือบอกน้องชายน่ะถามฉันเป็นพิเศษว่าที่นี่ดื่มอะไรกันตอนเช้าฉันบอกว่าชาน้ำมันเขาเป็นคนให้ฉันเตรียมสงสัยอยากให้เธอได้ทดลองรสชาติดั้งเดิมนางเอกกล่าวขอบคุณพระเอกก็ส่งลูกอมให้เธอกินนางเอกก็ยิ้มอารมณ์ดีเพิ่งตื่นได้กินลูกอมหวานทั้งวันแน่พระเอกหันมาจ้องตาตอนนี้คิดว่าเราเหมาะสมกันไหมนางเอกก็ยังแอบกังวลอยู่ในใจถ้าเกิดไม่เหมาะสมกันล่ะแต่บอกไปว่าก็พอได้แล้วพวกเขาก็กลับขึ้นฝั่งมาด้วยกันพระเอกโทรกลับไปหาทีมงานแต่ไม่มีใครรับสายคิดว่าคงจะหลับกันหมดจึงตัดสินใจสั่งอาหารไปที่ห้องพอกลับมาถึงที่ห้องทุกคนก็หลับกันหมดตามคาดพระเอกจึงตะโกนปลุกแต่ละคนรีบล้างหน้าแปรงฟันมากินข้าวเสี่ยวซิงกับโจเจิ้งตอนนี้สนิทกันมากขึ้นจนนางเอกกระซิบบอกพระเอกพระเอกบอกมิตรภาพบนโต๊ะไพ่ค่อนข้างจะพัฒนาเร็วนางเอกมีความสุขมากจนไม่อยากจะกลับพระเอกปลอบใจว่าเอาไว้เรามากันใหม่นะเราจูมาส่งพวกเขาที่สนามบินเขากอดทุกคนด้วยความคิดถึงจนแอบมีน้ำตาพระเอกบอกเช็ดน้ำตาให้สะอาดเป็นบอสใหญ่นะมีอย่างซะที่ไหนใช่ว่าเราจะไม่ได้เจอกันอีกเราจูก็เช็ดน้ำตาพอฉันอยู่กับพวกนายฉันก็กลับไปเหมือนตอนอายุ 20 ถึงเวลาฉันไปหาขอทิปหรู5วัน5คืนให้ฉันเลยนะพระเอกตอบรับสบายมากกลัวแต่นายจะไม่มาแล้วพวกเขาก็โบกมือลากันพอนางเอกกลับมาถึงมหาวิทยาลัยก็มาช่วยกันทำวิทยานิพนธ์กับเพื่อนตอนนั้นมีข้อความเข้ามาจากสาวสวยหลักแหลมการแสดงวันนั้นประสบความสำเร็จมากยินดีด้วยนะคราวที่แล้วคุณบอกว่าขอลองคิดดูก่อนฉันหวังว่าคุณจะตกลงถ้าเป็นไปได้หวังว่าตอนที่เราอัดเพลงจะเป็นการร้องร่วมกันไม่ใช่ร้องประสานซีเหยาเห็นนางเอกหน้าเครียดจึงถามด้วยความเป็นห่วงนางเอกก็ยอมเล่าลิงหลงที่โทชวนให้ฉันแต่งเพลงให้ซีเหยารู้ทันทีคนที่เป็นข่าวหลายปีกับผู้ชายของเธอโอ้โหศัตรูหัวใจบุกโจมตีถึงที่ถ้าพวกเธอร่วมงานกันฉันจินตนาการได้เลยว่าชาวเน็ตจะพูดยังไงนางเอกก็เป็นกังวลเรื่องนี้แต่คิดจากมุมมองมืออาชีพฉันอยากร่วมงานกับเขาโอกาสนี้หายากนางเอกเลยตัดสินใจพิมพ์กลับไปเอาแบบนี้นะฉันจะลองดูถ้ารู้สึกว่าความคิดของเราไม่ตรงกันสามารถยกเลิกสัญญาได้ตลอดฉันจะแต่งเพลงให้ก่อนโดยไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าดูว่าใช่สไตล์ที่คุณต้องการไหมแล้วค่อยคุยเรื่องต่อจากนี้ตอนนั้นมีสายเข้ามาจากพระเอกแต่เป็นหม้อไปพวกเรากำลังถ่ายงานอยู่ข้างมหาวิทยาลัยของคุณมีน้องคนหนึ่งไม่มาตามนัดถึงตอนนี้ก็ยังไม่มาเลยดังนั้นผมเลยอยากขอร้องคุณช่วยมาแทนน้องหน่อยได้ไหมทางนี้พวกเรามีชุดช่างแต่งหน้าคุณไม่ต้องเป็นห่วงอะไรเลยนางเอกเป็นกังวลว่าเธอไม่มีประสบการณ์กลัวจะทำได้ไม่ดีแต่หม้อไปบอกแค่หน้าตาของคุณมายืนตรงนี้แล้วมีผมกับมู่มู่อยู่ด้วยก็โอเคแล้วดังนั้นคุณสบายใจได้เลยนางเอกตัดสินใจไปช่วยพอไปถึงพระเอกก็ซื้อชานมเอาไว้ให้หม้อไปมาแนะนำช่างแต่งหน้าแล้วพานางเอกไปแต่งหน้าแต่งตัวตอนที่แต่งหน้ากันก็มีทีมงานทะเลาะกันช่างแต่งหน้าบอกผู้ชายคนนั้นเลวจริงๆนั่นแหละเมื่อก่อนยังพอได้ต่อมาพอมีชื่อเสียงก็เริ่มเจ้าชู้ไปเรื่อยนางเอกบ่นว่าคนเลวแต่ก็ได้ยินพวกเขาลงไม้ลงมือกันนางเอกก็เลยลุกออกไปดูพระเอกเข้าไปต่อยชายคนนั้นจนล้มมูมูก็ช่วยประคองผู้หญิงคนนั้นขึ้นมาชายคนนั้นไม่พอใจต่อว่าพระเอกแล้วหลายๆคนก็เริ่มมามุงดูเขาก็เลยต้องยอมกลับไปหม้อไปบอกแยกย้ายแยกย้ายเดี๋ยวถ่ายเสร็จแล้วจะพาทุกคนไปกินของอร่อยแล้วพวกเขาก็เตรียมตัวถ่ายรูปกันมูมูช่วยติวให้นางเอกในการทำท่าทางจนพวกเขาถ่ายสำเร็จไปได้ด้วยดีหม้อไปรีบมาขอบคุณนางเอกผู้หญิงอีกคนก็มาชื่นชมแฟนเธอหล่อจังถ้าเขาชอบก็ชวนเข้าวงการสิงานดีแน่นางเอกยิ้มไม่ดีกว่าเขาไม่ชอบออกหน้าออกตาเธอบอกว่าน่าเสียดายพระเอกนางเอกนั้นมายืนมองวิวด้วยกันด้านบนรอให้คนน้อยก่อนแล้วค่อยลงไปล้างหน้าเปลี่ยนชุดพระเอกเอ่ยชมคุณแต่งหน้าแบบนี้สวยมากนางเอกยิ้มเมื่อกี้คุณก็หล่อมากดูจนหัวใจฉันจะหลุดออกมาอยู่แล้วคนเมื่อกี้สมควรโดนต่อยเห็นแล้วมันน่ารังเกียจน่าโมโหจริงๆตอนแรกฉันคิดว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะเรียบร้อยนึกไม่ถึงว่าคุณก็ต่อยคนอื่นเป็นเขาตอบกลับจะให้ผมทนมองดูผู้หญิงถูกทำร้ายอยู่เฉยๆไม่ได้หรอกพระเอกจับมือเธอเป็นห่วงผมใช่ไหม นางเอกบอก คุณไม่กลัวว่าฉันจะชอบเสียงของคุณมากกว่าคุณหรอ พระเอกยิ้ม คุณชอบส่วนไหนในตัวผมก็ล้วนแล้วแต่ชอบผมนี่ ชอบเสียงก็ใช่ว่าจะไม่ดี ยังดีกว่าไม่มีอะไรดึงดูดคุณเลย พระเอกเข้าไปจ้องเธอใกล้ๆ นางเอกหลับตารอให้เขาจูบ พระเอกค่อยๆประทับริมฝีปากลงบนปากนุ่มของนางเอก หัวใจของทั้งคู่เต้นแรงหลอมรวมกัน พระเอกบอก ช่างแต่งหน้าทาลิปให้คุณค่อนข้างจะเยอะ ถ้ากินเข้าไปมันไม่ดีต่อสุขภาพ ผมไม่ติดอะไรหรอก ขึ้นไปข้างบนเถอะ นางเอกพยักหน้าแบบเขินๆ พอขึ้นมาแล้วเจอคนหลายคนก็ขยับมาเช็ดลิปที่ติดปากพระเอกออก แล้วเดินกลับไปพูดคุยกับทุกคนด้วยความเขิน ช่างแต่งหน้าถามทำไมยังไม่ล้างเครื่องสำอางอีก แล้วทำไมลิปสติกหลุดน่ะ ไปกินอะไรมา มูมูกล่าวเตือน ของแบบนี้กินเข้าไปไม่ดีต่อสุขภาพ ต่อไปอย่าไปกินนะม่อไปเดินมาถามว่าพระเอกมีสัมมนาไม่ใช่หรอ เดี๋ยวให้นางเอกอยู่กินข้าวไปปาร์ตี้กับพวกเรา นายสัมมนาเสร็จแล้วก็ตามพวกเรามานะ พระเอกบอกลาเธอ เสร็จสัมมนาแล้วผมจะรีบตามไป แล้วนางเอกก็มาคาราโอเกะกับพวกทีมงาน มีทีมงานทักว่านางเอกเหมือนคนที่ร้องเพลงกับหวังเคิร์ในงานฉลอง 10 ปีของ Perfect Voice เซิงเซิงม่าน นางเอกยิ้ม สงสัยเพราะผมยาวเหมือนกันก็เลยคล้ายกันม่อไปก็ชวนให้กดเพลง ตอนนั้นพระเอกเดินเข้ามานั่งข้างๆนางเอกกระซิบถาม อยากฟังผมร้องเพลงไหม นางเอกคิด บอสเชียงไม่กลัวถูกจับได้หรอ แล้วทีมงานสาวๆก็ขอให้พระเอกร้องเพลงหมื่นกระดูกพัดกองทราย พระเอกก็รับไมค์มาแล้วจับมือนางเอกร้องเพลงทำเอานางเอกอึ้ง คิดในใจเขาเปลี่ยนเสียงร้องเป็นอีกเสียง สาวๆต่างชื่นชมกันใหญ่ แต่คนที่ปลื้มกว่าใครก็คงเป็นนางเอก พอร้องเพลงจบแล้วพวกเขาก็ปรบมือชื่นชม ถึงจะร้องไม่เหมือนเชียงชิงฉือแต่นายสุดยอดมาก นางเอกกระซิบ คุณทำได้สุดยอดมากเลยทำได้ยังไงเปลี่ยนเป็นอีกเสียงหนึ่งพระเอกบอก นี่เป็นคุณสมบัติพื้นฐานของนักพากย์มืออาชีพ แล้วก็ชวนนางเอกออกไปเดินเล่นข้างนอกด้วยกัน ตอนพวกเขากำลังจะเดินออกไปด้านนอกนั้น มีคนเดินเข้ามาชน ทั้งสองก็เลยต้องขยับเข้ามาใกล้ชิดกัน นางเอกมองเขาตาหวาน คุณรู้ไหมว่าแถวนี้มีสถานีรถประจำทางไปที่มอ หรือว่ารถไฟใต้ดินอีกเดี๋ยว พระเอกตอบรับ ผมรู้และเข้าไปจูบเธอ นางเอกไม่ทันได้ตั้งตัวเธอทั้งประหม่าและเป็นกังวลว่าจะมีคนมาเห็น ก็เลยขยับหน้าออกจากเขาด้วยความเขิน